สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่น้ำตกห้วยจันทร์นะคะ แต่ว่าภาพที่เห็นตรงนี้ยังไม่ใช่น้ำตกค่ะคุณผู้ชม ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ก็คือป่านะคะ ป่าที่เป็นที่ตั้งของน้ำตกห้วยจันทร์นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าป่าของทางศรีสะเกษนะคะ ก็จะเป็นมีหินนะคะ มีหินที่ถ้าอยู่ในศรีสะเกษนะคะ ก็จะเป็นเหมือนดินแดนภูเขาไฟ หินน่าจะเป็นตั้งแต่สมัยยุคโบราณเก่าแก่มาแล้วนะคะ พื้นที่ป่าหลายๆอำเภอนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะไม่ใช่ป่าละเมาะหรือว่าป่าที่เราเข้าถึงได้ง่ายๆนะคะ อันนี้มาสังเกตดูหินนะคะ หินแบบนี้เราจะเห็นอยู่ที่ทางอำเภอจังหวัดบึงกาฬนะคะ จังหวัดหนองคายอะไรเงี้ยค่ะ นี่ค่ะ ที่นี่คือป่าที่ตั้งของน้ำตกห้วยจันทร์นะคะ ด้านบนของน้ำตกห้วยจันทร์ เดี๋ยวจะพาไปชมน้ำตกกันค่ะ แต่ตอนนี้ดูพื้นที่ป่าก่อนนะคะ